กับระเบิดนะเว้ย
โอ้ยหมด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  โอ้ย มึงมึงมึง มึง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  แม่เย็ด นี่แหละนี่แหละ มันไม่โดนกูเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดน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 
อ้าวพี่เสือ
นั่งคุยกันก่อน
ไอ้เหี้ย
รีบไปไหน
ไม่งั้นนกมึง กองแน่เอา
ดิน
อุ้ย
เฮ้ยออกไปดึงกระชากกระชาก
อยู่กับที่อยู่กับที่ก่อนเดี๋ยว โอ้ยมันเป็นหนาม
เป็นหนามดึงเลยดึงเลย เฮ้ยลงหูลงหูโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยคราวนี้ติดมือกู
อุ้ย
ระวังเลือดเลือดเลือด
เป็นไงล่ะชะตากรรมมันตามทันไอ้เหี้ย
ยิงกูไง ไป
พี่รถปืนลงเลยพี่เสือไม่ได้กลับฐานอ่ะ
รถปืนลงนะครับ
เฮ้ยปล่อยให้มึงยิงกูเหอะนะกูขอโทษยิงแม่งเลยนะกูจะกลับฐานทันทีนะ
เอาไว้เก็บสลักไว้ ด้าน
เฮ้ย ไปไปไปควันแดงไป
เดี๋ยวกูหารู้เรื่องวันนี้เดี๋ยวความลง
นี่ตรงนี้
อุ้ย
เอานะครับมึงบอกเลยให้ HQ มาควันแดง
สัญญาณแดง
ไฟไหม้
เอาไฟไหม้เอา
เอาไอ้เหี้ยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เสือหนีเดี๋ยวพี่เสือหนี
โอ้ยน้ำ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  อุ้ย ดับก่อนดับก่อน
โอ้ เออดับแล้วดับแล้ว
ไอ้หยิบผ้าให้กูด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
ผมต้องการคุย
ควันแดงครับควันแดงครับ
ผมจะบอกว่า มันยิงไม่ถึงหรอกถ้ามันยิงถึงกูโดนไปนานแล้ว
เสือเสือตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกแล้วมันยิงหัวเลย
เมดิก
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบย